ครับสวัสดีครับครั้งที่แล้วนะครับผมก็ได้พูดถึงเรื่องของการลงทุน บิทคอยน์ นะครับกับเว็บ SVD นะครับนะที่บอกไปนะครับมีคนตอบถูกด้วยนะครับนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาลงทุนนะครับซึ่งผมก็ได้ลงทุนไปแล้วนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสมัครและวิธีการโอนเงินไปลงทุนนะครับแล้วก็จะมาอธิบายว่า SVD เนี่ยนะครับมันคืออะไรนะครับนะมันหมายถึงยังไงนะครับทำไมต้องลงทุนนะครับแล้วก็จะมาบอกแผนการลงทุนด้วยนะครับต่างๆเนาะแล้วก็ปันผลต่างๆนะครับอ่าทีนี้มาดูวิธีการสมัครกันนะครับท่านจะเห็นเมนูการสมัครตรงนี้นะครับเมนูสมัครแล้วก็เมนูนี้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสเพื่อดูตารางปันผลของท่านได้ว่าท่านได้เงินเท่าไหร่นะครับสามารถดูปันผลเงินต่างๆของท่านได้นะตรงนี้นะนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการสมัครก่อนเลยนะครับแล้วค่อยตามด้วยวิธีการโอนเงินนะครับวิธีการสมัครนะครับให้กดเข้าไปนะครับนะพอกดเข้าไปเสร็จท่านจะเห็นสองช่องนี้นะครับสองช่องนี้นะให้ท่านใส่รหัสตามนี้นะครับเนี่ยใส่รหัสอันนี้เนี่ยจดไว้นะครับรหัสตัวนี้นะเมื่อท่านสมัครนะให้ท่านใส่รหัสตัวนี้ หนึ่งเจ็ดศูนย์หกสอง นะครับตรงช่องนี้นะครับให้ใส่เป็นเก้านะครับเก้าห้าตัวนะครับเก้าห้าตัวนะเก้าห้าตัวให้ใส่ลงไปนะครับนะผมก็จะใส่นะครับเก้าห้าตัวนะครับใส่เข้าไปนะครับมันจะพาไปที่หน้าเมนูในการสมัครนะครับตัวนี้เนี่ยนะครับจะเป็นเว็บนะครับที่ผมได้ลงทุนนะครับเมนูการทำงานของผมเองนะครับสีม่วงตรงกรอบนี้นะครับเป็นที่อยู่กระเป๋าเงินของผมนะครับนะตรงนี้เนี่ยผมได้ฝากเงินเข้าไปแล้วมันขึ้นเป็นสีเทาให้ผมแล้วคนไหนที่ยังไม่ได้ฝากเงินเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับสีแดงนะสีแดงนะครับฝากเงินลงทุนกับเว็บนี้นะครับนะส่วนตารางการปันผลเนี่ยผมจะพูดท้ายคลิปวิดีโอนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อท่านฝากเงินเนี่ยมันจะเป็นสีเทาแบบผมนะครับเมื่อท่านลงทุนนะทีนี้วิธีการลงทุนเนี่ยนะครับวิธีการลงทุนนะให้ท่านกดไปที่สมัครนะครับกดที่สมัครเลยนะครับกดที่สมัครลงมานะครับจากนั้นเนี่ยจะมีรหัสนะครับรหัสนี่นะครับจะมีรหัสขึ้นมาเราเห็นตรงช่องแรกนะครับตรงช่องสีดำยาวๆเนี่ยจะเป็นโค้ดบิทคอยน์ของเรานะครับก็คือที่อยู่กระเป๋าเงินของเรานะครับที่อยู่กระเป๋าเงินของเราให้เอามาใส่ส่วนรหัสตัวนี้นะครับรหัสตัวนี้รหัสตัวนี้เนี่ยสำคัญนะครับเป็นรหัสของท่านเองให้จดไว้ ในกระเป๋าเงินให้จดไว้ เพื่อ ในการที่จะเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรหัส ของผมไว้ให้ในการเข้าสู่ระบบในการสมัครลงทุนนะครับหรือถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับก็ติดต่อผมมาทางไลน์นะครับทางไลน์นะเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ให้ด้วยนะครับผมสมัครให้ได้แต่ท่านไปลงทุนเองนะครับไปลงทุนเองไปโอนเงินเองนะครับ นะตรงนี้ก็จดไว้นะครับรหัสรหัสจดไว้นะครับจากนั้นก็กดยืนยันนะครับแค่นี้วิธีการสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับนะวิธีการสมัครนะ รหัสตัวนี้จะเป็นรหัสของเรานะ รหัสของเราเองเราเก็บไว้นะครับเนี่ย นะ ทีนี้นะครับเมื่อเราสมัครเสร็จนะครับ ก็ วิธีการโอนเงินนะทีนี้มาดูวิธีการโอนเงินกันนะครับว่าโอนยังไงนะครับผมจะบอกวิธีการโอนเงินนะ วิธีการโอนเงินนะครับให้เรา แอดเข้าไปนะครับกับแอดมินของ SVD นะครับเนี่ยมันบอกว่าสำหรับนักลงทุนเนี่ยต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งการลงทุนเนี่ยก่อนเวลา เก้าโมง ก็คือ เก้าโมงจนถึง สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง หกโมงเลยนะครับนะผมก็ได้โอนเงินตอนบ่ายสองนะตอนบ่ายสองนี่ผมโอนเงินเข้าไปลงทุนนะครับก็เขียนไปว่าขอที่อยู่กระเป๋าเงินเดี๋ยวผมแอดเข้ามาใน ในแอดมินนะครับแล้วก็จะแอดเข้าไปในกลุ่มของ SVD ด้วยนะครับนะถ้าใครที่สมัครไม่เป็นนะครับทักไลน์มาหาผมเลยนะครับ ผมจะสมัครให้นะครับส่วนวิธีการลงทุนท่านก็ไปขอที่อยู่กระเป๋าเงินเนี่ยจากแอดแอดมินเนี่ยขอมานะครับวิธีการขอนะขอเสร็จ เมื่อเราจะโอนนะครับเราโอนเข้าไปเสร็จเนี่ยให้ถ่ายถ่ายรูปแคปหน้าจอไปให้เขาอย่างนี้ส่งเป็นหลักฐานในการโอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อว่าเรานั้นโอนไปแล้วนะครับโอนเงินไปแล้วลงทุนไปแล้วแล้วก็รหัสรหัสของเรานะท่านรหัสอะไรนะครับอันนี้รหัสของผมนะครับท่านก็ใส่ลงไปส่งให้เขาด้วยนะครับ แล้วเขียนว่าโอนเสร็จแล้วครับตรวจสอบให้ด้วยนะครับนะจากนั้นเขาก็จะตรวจสอบให้เรามันจะขึ้นเป็นสีเทาเองนะครับสีเทาแบบผมเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับมาดูยอดปันผลของเงินนะครับว่าปันผลเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันปันผลเท่าไหร่นะอ่าทีนี้มาดูตารางปันผลนะครับนะจะมีแพ็กเกจนะครับหรือแผนการลงทุนให้เราเลือกอยู่สามแผนนะครับว่าเราจะเลือกแผนอะไรในการลงทุนนะครับแผนที่หนึ่งนะครับนะการลงทุนเนี่ยแผนที่หนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยแผนที่หนึ่งนะ จะเป็นลงทุนอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง บี ดี ซี นะครับนะแผนการลงทุนนะครับ เนี่ย เปอร์เซ็นต์ต่างๆนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดแผนลงทุนทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับแผนที่สองนะจะเป็นแผนลงทุน ศูนย์จุดสอง บี ดี ซี นะครับแผนการลงทุนเท่านี้บวกโบนัสด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ แผนการลงทุนที่สามนะครับ สอง บี ที ซี ก็คือสอง บิทคอยน์ นะครับแผนการลงทุนก็ตามนี้เลยโบนัสแถมให้ด้วยนะครับสัปดาห์ที่ห้านะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใครที่สมัครไม่เป็นย้ำนะครับก็ทักมาหาผมนะครับ เดี๋ยวผมสมัครให้ไลน์ตรงนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นท่านก็ไปดูวิธีการโอนเงินนะครับผมก็ได้พูดลงไปในนี้แล้วไปดูวิธีการโอนเงินเอาเองว่ามันโอนเงินยังไงนะครับทำยังไงนะ นะครับ ทีนี้นะครับผมจะพูดถึงรายละเอียดของ SVD นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ นะ ผมจะทิ้งข้อมูลของ SVD มาให้ดูข้างล่างนะครับว่ามันคืออะไรนะครับจะทิ้งข้อมูลไว้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ไลน์ส่วนตัวไว้ติดต่อผมในการลงทุนนะครับ นะแผนการลงทุนนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าลงทุนยังไงส่วนวิธีการโอนเงินนะครับทุกท่านก็คงโอนเงินลงทุนเป็นนะครับถ้าใครสมัครไม่เป็นนะครับก็ทักไลน์มาเดี๋ยวผมสมัครให้แล้วก็จะให้รหัสไปแล้วท่านก็ เอาไปลงทุนเอาเองนะครับนะเอาไปโอนเงินเข้าเองนะครับในการลงทุนนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับนะ